พี่น้องเบิ่งไกลๆครับ อีพี่
ง่ายออก นี่พี่น้อง สาแม่ก็ใส่กินโซ่นะพี่น้องเนาะ อืมงาวลง
อืม ข้างมา
นี่
อืม
จับตัวเลย
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเบิดเจอผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มาพอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนานๆเทื่อเนาะ จังมาถ่ายพี่น้องเอ้ย พอกันในยามค่ำยามแลงเนาะพี่น้อง นี่ มื้อนี้พามากิน เลือดแปลงพี่น้อง เลือดแปลงฝีมือบ่าวแหลมเองนี่แหละแล้วก็ปิ้งคนน้อยนึงเนาะ ผักกับผักแก้มพี่น้อง กินสองคนพี่น้อง กินกับโอ้ สาวซาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้นมาเฮ็ดเลือดแปลงเนาะ เลยพี่น้องเลยมาแซ่บๆพี่น้องเลย กิน เลือดแปลงพี่น้อง เป็นเมนูเฮ็ดทางฝั่งลาวเฮาพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้อง เอ้า เห็นเบิ่ง โอ้ยพี่น้อง มันต้องมีแนวแก้มันสิเข้ากันเนาะ <laughs> เอา ของใส่จองนี่ซะ มามามาพี่น้องเลย เข้ากับ บรรยากาศยามแลงเนาะแก้ร้อนพี่น้องเอ้ย ต้องปิ้งเป็ดก่อนหิวข้าว หัวมันปิ้งหัวพี่น้อง
มามาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง
ใบอือบ่
สบายดีพี่น้องวันนี้เฮาสิ พามากินเลือดแปลงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เป็ดเฮาเองนี่แหละบ่าวแหลมเพิ่นเป็นคนจัดการให้เฮาเซฟได้มื้อนี้เพิ่นเป็นเซฟ
เอาพี่น้อง นี่ก็ โอ้พี่น้องเอ้ย คักคักคักเดี๋ยวสั่งกล่องคักๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องบาดนี่ ใส่กะทิ หิวข้าวปั่นข้าวใส่น้ำแล้ว
มามาพี่น้อง อืม
เอ๊ะ เลือดแดงๆเลย เอ้าให้พี่น้องเบิ่งไกลๆครับ อีพี่
ง่ายออก นี่พี่น้อง สาแม่ก็ใส่กินโซ่นะพี่น้องเนาะ นี่งาวลง อืม กูบังกึ่งอ่ะมันเผาสุด
หัวเป็ด แมวแมวครับ
ครับพี่น้องอืม รับหน้าเลย <laughs>
หนาน้ำใหญ่พี่น้อง
ปั่นข้าวหน้าเอาพี่น้องเลย เป็นข้าวแรงเลยเนาะ นี่ก็ปีกเป็ดพี่น้องปีกมัน
ปิ้งหัวซาบี
เป็นเก้า
อืม เขาอีก
เป็นน้ำเป็ดก่อน มันสิปิ้งเป็ดก่อน
อืม ปิ้งหัวซาบีพี่น้องเอ้ย อืม ข้างมา
นี่
อืม
จับตัว
จะสิจับยังพี่น้องเลยปั่นเขาลงนี่ซะ อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ย มีคนเดียวในประเทศลาวนี่
ฝีมือบ่าวแหลมเองครับพี่น้อง
เป็นเราเองอีก อืม
เป็นเมนูแบบกับแกล้มครับพี่น้องเนี่ย แต่ว่าหิวข้าว <laughs> อืม
อืม ครับครับ
บ่ได้ค่อยไปไสพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ หน่อไม้หน่อตอกก็บ่ได้ไปหา อากาศร้อนหลายพี่น้อง
ฝนก็บ่ตก
อืม
อืมแหยม
อืม
ขมอำลำเด้อพี่น้อง
อืม ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง มาพี่น้อง อู้ยพี่ อืม อืม ปีก ตะขอเจียว <laughs> อืม
สุดยอดความแซ่บ
ผ่านเลยพี่น้องเนี่ย ผ่านไปหาอื่นพี่น้อง <laughs> อืม ปั่นเขาซะได้ก็สิอิ่มสามอัน อ่ะก็ต้องแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม ตั้งกล่องต่อไปพี่น้อง ถ่ายแบบเดียวๆเด้อมื้อนี้ อืม อืมของแมวเฮา
แมวกับพ่อแม่
บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้อง เป็นไม่เมื่อยเลยได้เบื่อถ่าย อืม คำใหญ่ๆพี่น้อง กินตาเดือกแบบ อืมบีบมะนาวใส่
อืม ครับครับครับ แต่ห้าจิ้ม ห้าเนาะ ให้แต่ห้าส่วนเนาะบ่าวแหลมเนี่ย
อืม คำนี้ได้กันยำซ้ำแดกเนาะ อ๋อ
ยังไม่ได้ อืม ตั้งเสียงบ่เขาเลยดอก
จำกะปิ
เห็นยากได้พี่น้องเลย เป็ดมันบ่ได้หยาบหยังดอกมันเป็นน้ำแขวข่อยนี่ล่ะ
มาพี่น้องเลย อืม มันจะครับเดี๋ยวบ่าวแหลมกับสิขออนุญาตกินต่อเนาะพี่น้อง
อืม ผักงานพี่น้อง อ๋อขออย่างงี้ก็ครับ
เป็ดสองตัวพุ่นนะพี่น้อง
อืม
ไปเฮ็ดน้ำซุปเปอร์พี่น้อง
น้ำปิ่งอยู่ก็มี อีกจะครับพี่น้อง นี่ อืม
หืม แมวแมวแมว
แซ่บแฮะพี่น้องฝีมือบ่าวแหลมน่ะ
อันดับหนึ่งแหละ
อันดับหนึ่ง
แข่งกันอันดับหนึ่ง เฮ็ดผู้เดียวเด้อ
แกงคนเดียว เหียน
ฝนก็บ่ตกเนาะ ถึงฝนสิตกได้มื้อนี้พี่น้อง
ตกอยู่พี่น้องประมาณห้าเมตร นับได้
<coughs> บ่าวแหลมนี่สายบดแต่พี่น้องเอ้ยบดอย่างเดียว <laughs> อืม อ่าอืมเติมเลยบ้าง
น้อยผู้เดียวแบบบ่ส่วนเฮาเลยเนาะ
อืม
บ่าวแหลม
ปิดไว้ซะ มันสิอิ่มก่อน
โอ้
จำกะปิพี่น้อง
เปิดมากินเลย
อืม
อืม
จำกะปิ สูตรนี่ โอเค
คักคักคัก
เอาก็กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดดอกก็ยังอยู่ ฮะ แต่ว่ากินตามพอดีพองามเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามบ่าวแหลมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแล้วก็กดกระดิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะก็สิพยายามถ่ายคลิปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิไปทางไหนมันบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะอยู่แต่เรือนแน่ สิเข้าป่าเข้าดงก็บ่มีแนวหาเนาะพี่น้องเอ้ย อยากไปหาหมกจองนำเขาอยู่แต่ว่าเราบ่มีหมู่ไปนะพี่น้องไปผู้เดียวก็บ่กล้า อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้มาแล้วขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดีพี่น้อง